สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะเนาะมื้อนี้ยายสิมาเฮ็ดเค้กแอปเปิลจ้ะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าเฮ็ดจังไดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นเนยเลยจ้ะ นี่สิผสมเนยกับน้ำตาลนะจ๊ะ พี่มันสิมีเนยแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ที่เขาเจ้าไว้ใส่อัน เฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะไว้ทอดไว้หยังนะจ๊ะมันสิมีอัน ก็สิวัดไว้แบบนี้เป็นช่องละห้าสิบกรัมนะจ๊ะเนาะ แม่โดนัทก็สิใส่ไป สองช่องนี้ก็ร้อยกรัมนะจ๊ะเนาะ ใส่มีดตัดไปเลยจ้ะพี่น้อง บีให้มัน ละเอียดเนาะจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ บีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากัน ได้บะตวงจ้ะกะเอาเลย ประมาณนี้ เนยก็สิแข็งจักหน่อยนะจ๊ะเพิ่งเอาออกจากตู้เย็น บีให้มัน เอาไม้พายดีกว่าจ้ะ เดี๋ยวยายขอเวลาบีน้ำตาลกับเนยให้นี่สักเข้ากันก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป ยายลืมถ่าย ตอนเอาแป้งลง ตอนผสมเนาะจ้ะ เป็นหยังเนาะจ้ะถามมาเบิ่งตอน จบตอนแล้วเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คนไปก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วนะปอกแอปเปิลไว้สามลูกจ้ะ ใส่เบิ่งก่อนสองลูกนะจ๊ะถ้าพอก็ใส่แค่สอง ก็สิมาเรียงแอปเปิลใส่ในเค้กนะจ๊ะยายใส่เทใส่ถาดไปแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะตอนนี้ยายก็ใส่ถาดแล้วเนาะจ้ะแอปเปิลใส่แล้ว ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราก็สิเอาเข้าเตาอบกันจ้ะ อบสี่สิบห้านาทีจ้ะพี่น้อง เค้กแอปเปิลเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ยายก็อบมาได้ประมาณสิบห้านาทีแล้วจ้ะ เค้กกำลังฟูจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน สุกอีกทีเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเสร็จแล้ว เพิ่งยกออกจากเตาเนาะจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง เค้กแอปเปิลก็สิส่ำนี้เนาะจ้ะเป็นประมาณนี้ สีบอน เป็นก้อนคืออันนั้นเนาะจ้ะ คือเค้ก อื่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเสร็จแล้ว เพิ่งยกออกจากเตาเนาะจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง เค้กแอปเปิลก็สิส่ำนี้เนาะจ้ะเป็นประมาณนี้ สีบอน เป็นก้อนคืออันนั้นเนาะจ้ะ คือเค้ก อื่นเนาะจ้ะเนาะ